ค่ะก็ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น 2 ในสัปดาห์แรกที่สมบูรณ์แบบนะคะ
ครับ
อากาศดีเกมสนุกนะคะแล้วก็กองเชียร์เต็มสนามนะคะก็ทำให้
ครับ ใช่
เราได้ดูเกมสนุกๆหลายเกมเลยทีเดียวนะคะส่วนวันนี้ ยอมหนาวนี่เพื่อที่จะโชว์เสื้อใช่ไหมคะ
ต้องเฉลิมฉลองหน่อยนะครับทีมนิวยอร์กไจแอนท์พูดถึงฟุตบอลก่อนดีกว่าฟุตบอลนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นการเตะนัดแรกของโซนที่เหลืออย่างโซนภาคกลางและภาคตะวันออกโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็โซนภาคเหนือเพราะโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นเตะกันไปนัดแรกเมื่อวันอังคารวันวาเลนไทน์
ค่ะ ค่ะเปิดไปเมื่อวันวาเลนไทน์ค่ะ
ครับโซนภาคกลางภาคตะวันออกนี่หลายๆคนน่าจับตามองเพราะว่ามีทีมน้องใหม่ตราด FC ลงแข่งเป็นปีแรกใครๆก็เลยว่าโอ้โห อยากจะเห็นฟอร์มทีมน้องใหม่หน่อยว่าตราด FC นั้นมีฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรนะครับโดยนัดแรกเนี่ยเขาเดินทางมาเยือนทีมปทุมธานีการประปานครหลวงยูไนเต็ดทีมเก่าชื่อใหม่ผู้บริหารใหม่นะเราไปดูหน้าค่าตาของทีมใหม่กันครับที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยลงกรณ์กันครับ ปทุมธานีกปนยูไนเต็ดครับได้โค้ชนายะบุญประสิทธิ์นะครับดีกรีอดีตโค้ชทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมาเป็นหัวหน้าโค้ชครับก็ถือว่ามีฝีมือคนหนึ่งนะครับส่วนนักเตะส่วนใหญ่นี่ยังเป็นนักเตะใหม่ครับ นักเตะของทีมมาจากไหนกันบ้างครับ
ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาจากสถาบันพละศึกษากรุงเทพครับ แล้วก็เป็นเทศบาลสหรัฐ แล้วก็มีเด็กจากโรงเรียนที่เราจะนักเรียนม.6 ที่เข้ามาเสริมบางส่วนครับ
ตราด FC ฉายาว่าไงครับ
ช้างขาวเจ้าเกาะครับ เพราะว่าเมืองตราดเป็นเมืองที่มีคำขวัญว่าเมืองเกาะครึ่งร้อยก็คือมี52เกาะ แต่มีเกาะที่ใหญ่ที่สุดและใหญ่อันดับสองรองจากภูเก็ตทั้งจังหวัดก็คือเกาะช้าง เราเคยยิ่งใหญ่มาก่อน เพราะนั้นช้างตัวนี้ก็จะออกอาละวาดแล้วครับ
ทีมเจ้าบ้านครับถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในสโมสรนะครับแต่แฟนบอลกลุ่มบลูวิงส์ก็ยังตามเชียร์เหมือนเดิมครับ ส่วนทีมน้องใหม่ช้างขาวเจ้าเกาะก็มีแฟนชาวจังหวัดตราดและก็จังหวัดจันทบุรีครับที่เป็นแฟนบอลของทีมจันทบุรีเอฟซีตามมาเชียร์พอสมควรเพราะว่ามีนักเตะมาจากเมืองจันทร์เนี่ยเล่นอยู่ในทีมหลายคนนะครับในช่วงต้นเกมทั้งคู่ยังตื่นเต้นเนื่องจากเป็นเกมแรกครับแล้วก็นักเตะบางคนอย่างเช่นมิโลสลาฟทอสเพิ่งมาซ้อมร่วมทีมได้แค่2วันเกมเลยไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะครับ นาทีที่42ณัฐพรแซ่ตันของตราดครับได้โอกาสปั่นฟรีคิกยิงได้ดีและบอลเข้ากรอบแต่ว่าผู้รักษาประตูนั้นพุ่งปัดออกไปได้ นาทีที่44ครับเดชาธรทำแสงดาวบรรจงวอลเล่ลูกใบไม้ร่วงจากนอกกรอบบอลลอยเสียบมุมเข้าประตูแบบสุดสวยครับให้ปทุมธานีกปนยูไนเต็ดนำในครึ่งแรก1-0สุดปัญญาจริงๆลูกนี้ ครึ่งหลังตราด FC ครับยิงประตูตีเสมอได้เร็วครับจากการยิงด้วยเท้าซ้ายของรัฐพรแซ่ตันในนาทีที่50ครับก็ถือว่ายังเฉียบคมเหมือนเดิมนะครับสำหรับดาวยิงที่ย้ายมาจากจันทบุรี FC ครับพร้อมกับหัวหน้าโค้ชสุรพงษ์กุลธรา หลังจากเกมเสมอกันอยู่1-1ครับทั้งสองทีมนั้นซึ่งทีมเวิร์กจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักเพราะว่าเป็นเกมแรกเลยทำอะไรกันไม่ถนัดครับจบเกมเสมอกันไปที่1-1แบ่งแต้มกันเป็นคนละคะแนนครับก็ถือว่าเป็นนัดแรกที่ยังต้องดูว่าเป็นยังไงปทุมธานีเองนักเตะใหม่ก็จริงแต่ว่าวิ่งสู้ฟัดดีจริงๆ
ค่ะ
ส่วนตราด FC นั้นนักเตะมีชื่อแต่ว่าระบบทีมเวิร์กยังต้องปรับปรุงครับ
สนามนัดแรก สามารถเก็บได้1คะแนนพอใจแค่ไหนครับ
ครับก็พอใจครับเพราะว่าทีมเราเตรียมตัวมาน้อยด้วยใช้เวลา2 สัปดาห์เองแล้วก็ผู้เล่นเราเนี่ยเป็นรองเขา ทำได้นี่ถือว่าเราต้องเป็นไปตามเป้าหมายนะครับที่ตั้งไว้
นัดหน้าจะต้องไปเยือนลพบุรีซึ่งก็เป็นทีมแกร่งทีมหนึ่งของโซนนี้ คิดว่ามันจะออกมาเป็นยังไงสู้เขาได้ไหมครับ
ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับถ้าวันนี้เราผ่านตรงนี้ได้แล้วถือว่าภูมิใจแล้วครับต้องสู้ต่อไปครับ
ก่อนลงสนาม น้องๆคงจะตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าเป็นนัดแรกนัดประวัติศาสตร์ของตราด FC โค้ชตื่นเต้นไหมครับ
อ๋อไม่ตื่นเต้นเพราะว่าประสบการณ์จากไอ้ดิวิชั่นหนึ่งอะไรต่างๆเนี่ยเคยคุมทีมมาแล้ว แล้วก็รู้ความสามารถนักเตะแต่ว่า ทีมเวิร์กไม่ดีวันเนี้ยตัวน่าจะเป็นต่อแต่ทีมเวิร์กไม่ดี
เห็นฟอร์มของมิโลสลาฟทอสวันนี้ที่เล่นเนี่ยโค้ชมองว่าเป็นยังไงบ้าง
ซ้อมด้วยกัน2 วันประมาณ2 วันเพราะนั้นต้องปรับอีกเยอะครับ
ถ้าปรับได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบแบบไหนที่โค้ชมองว่าจะทำกับทีมตราด FC ครับ
ตอนนี้ตำแหน่งกองหน้าจะซ้อนกันเยอะ 4-5 ตัวเพราะนั้นเดี๋ยวจะไปจัดลูกทีมอีกครั้งหนึ่ง
ก็ฟังเสียงดูโค้ชรู้สึกจะผิดหวังกับ1แต้มนิดหน่อย
ใช่ใช่ ต้องการ3 แต้มแต่ก็ยอมรับปทุมธานีเขาเล่นดีแล้ว pressing ตลอดสภาพความฟิตจะดีกว่าตราดครับ
การที่โค้ชเป็นคนจังหวัดตราดเลยแล้วมาคุมทีมบ้านเกิดเนี่ยมันกด
รู้สึกว่าจะได้แล้วครับ
เห็นฝีเท้าเขาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นความหวังระดับเดียวกับมิโลทอสครับ
ถ้าเกิดว่าเขาสองคนนี้สามารถเข้าขากันได้ก็น่าจะทำให้ตราด FC นั้นเป็นทีมที่น่ากลัวขึ้นมา
ครับครับครับใช่ครับก็ตั้งเป้าอย่างนั้นครับ
นัดหน้าต้องไปเยือนอยุธยา FC ซึ่งเขาก็ซ้อมมานานก็ถือว่าเป็นทีมแกร่งทีมหนึ่งหวั่นใจไหมครับ
ไม่หวั่นใจเดี๋ยวสักครู่จะตามมาดูครับ
ที่โค้ชกับเราก็ไปพร้อมกันนะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ก็ต้องแบบว่า จบเกมตัวเองก็รีบไปดูกันเลยนะคะอืม
วิ่งวิ่งรอบดูบอล ใช่ ครับก็ถือว่าเป็นนัดแรกที่ยังกระท่อนกระแท่นนะสำหรับทีมช้างขาวเจ้าเกาะนะครับก็ตอนนี้รู้ฉายาแล้วสำหรับทีมใหม่ตราด
ค่ะอืม ค่ะ
FC
แต่วันนั้นโค้ชสุรพงษ์ตามไปดูเกมของอยุธยาก็จะรู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่าเกมแรกอยุธยา
อืม
FC นั้นร้อนแรงเหลือเกินนะคะดึงนักเตะใหม่ๆมาร่วมทีมหลายคนค่ะแล้วก็3คนในจำนวนนักเตะใหม่นะคะก็มีณัฐพัฒน์สมศรี
ครับ เอดูกาฟี
เอดูอัมฟี่นะคะแล้วก็อันโตโนเวกาเนี่ยก็ทำประตูให้อยุธยาเฮกันได้ถึง5ประตูเลยทีเดียวนะคะไปดูภาพไฮไลท์ของเกมแรกอยุธยา FC กันค่ะ ค่ะก็โตโร่ณัฐพงษ์สมศรีคนเดียวนะคะ ก็แฮตทริกไปเลยนะคะ3ประตูรวด
ใช่ แหมเมื่อกี้โชว์ scoreboard ใหม่ของทีมอยุธยา FC ซะด้วยนะครับพูดถึงทีมตราด
ค่ะ
FC น้องใหม่ถึงแม้ว่านัดแรกจะกระท่อนกระแท่นแต่ว่านักเตะในทีมที่มีนี่โอ้โหน่ากลัวเมื่อไหร่ที่เขาเข้าล็อกเมื่อไหร่ผมว่าตราด FC นี่ก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ไงต้องยกเครดิตให้กับทีมปทุมธานีกปนยูไนเต็ดของโค้ชนายะที่เล่นได้ดีเล่นได้เป็นทีมแล้วก็วิ่งสู้ฟัดทุกคนเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเป็นทีมที่มีมารยาทมากต้องขอชมเลยน้องๆหลายคนในทีมนี่ถือว่าผู้ใหญ่เกินตัวเวลาจะมีเรื่องมีราวนี่ห้ามเพื่อนฝูงโดยเฉพาะกัปตันทีมยุทธศักดิ์สุภาพนี่ต้องขอชมเป็นพิเศษเขาห้ามเหตุการณ์หลายครั้งเลยทีเดียวครับผมก็ถือว่านั่น
ค่ะ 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 ถ้า สังเกตนะคะกองเชียร์ของตราดนะคะยังใหม่จริงๆค่ะไม่มีกลองหรอก
ใช่
นะคะก็มากันแบบปรบมือกัน
ใช่
นะคะส่วนอยุธยานี่กองเชียร์เขานะคะบอกว่ากลองเนี่ยทะลุหมดเลยในช่วงน้ำท่วมกลองเสียหายหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องหาซื้อกลองกันใหม่นะคะ
ครับ เรื่องของตราด FC ไม่จบนะครับก็ติดตามนะครับในช่วงต่อไปเราจะมีเรื่องราวของผู้บริหารมาพูดถึงเรื่องตราด FC ว่าปีนี้เขาลงทุนเท่าไหร่แล้วก็มองเป้าหมายเป็นยังไงแล้วต้องการที่จะเอาชื่อเสียงกลับมาได้อย่างไรสำหรับตราด FC ในสมัยก่อนนี่จังหวัดตราดนี่ชื่อฟุตบอลเขาโด่งดังมากนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผลของคู่เมื่อวานนี้ในโซนภาคกลางนะครับก็มีเมืองกาญจน์ FC ชนะกองเรือยุทธการ 1-0 นครนายกครับแพ้ให้กับลพบุรี0-1 แล้วก็กบินบุรีครับแพ้กับสมุทรปราการ FC ของโค้ชเป็ดพงศิริยากันถาซึ่งเป็นโค้ช ใหม่ป้ายแดงเลย0-2 แล้วก็อ่างทองเสมอกับเพชรบุรี1-1 ตอนนี้อยุธยา FC ก็เป็นจ่าฝูงเพราะว่าคว้า3คะแนนแล้วมี5ประตู
ค่ะเอาละค่ะพรุ่งนี้มาดูน้องใหม่อีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นน้องใหม่ของดิวิชั่น2ก็คือรังสิต
ครับ
FC นะคะดูซิว่าฟอร์มเขาจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราสองคนลาตรงนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ